สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวริสา ณส่ง คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำเสนอเรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยดิฉันจะนำเสนอในรูปแบบของกราฟ โดยสามารถทำให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ง่าย และสามารถเห็นภาพได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ กราฟนี้ก็จะเป็นการแสดงการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะแสดงจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้ให้เห็นตามภาพ ในกราฟนี้จะมีเส้นแทนจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด สาม ประเภท คือ หนึ่ง เส้นสีส้มแทนจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลก สอง เส้นสีเหลืองแทนจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประเทศจีน และ สาม เส้นสีม่วงแทนจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประเทศไทย ในกราฟนี้จะเห็นได้ว่าในช่วงประมาณตั้งแต่วันที่ เก้า จำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลกมีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประเทศจีน มีจำนวนผู้ติดเชื้อค่อนข้างคงที่ เนื่องจากประเทศจีนมีมาตรการในการปฏิบัติป้องกันอย่างเข้มงวด จึงทำให้ประเทศจีนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าหลาย ๆ ประเทศ และในส่วนของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประเทศไทย มีจำนวนค่อนข้างน้อย ถ้าเทียบกับหลาย ๆ ประเทศ และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีอย่างต่อเนื่อง ส่วนนี่ก็จะเป็นตารางจำนวนผู้ติดเชื้อ ห้า อันดับแรกและประเทศไทย ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันดับที่หนึ่ง ประเทศสหรัฐอเมริกา มียอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบสาม คน รักษาหายแล้ว ห้าพันห้าร้อยหก คน อันดับที่สอง ประเทศอิตาลี มียอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า คน รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ คน อันดับที่สาม ประเทศสเปน มียอดผู้ติดเชื้อสะสม แปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบหก คน รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน อันดับที่สี่ ประเทศจีน มียอดผู้ติดเชื้อสะสม แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด คน รักษาหายแล้ว เจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบสอง คน อันดับที่ห้า ประเทศเยอรมัน มียอดผู้ติดเชื้อสะสม หกหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบห้า คน รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คน และประเทศไทย ซึ่งอยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของโลก ที่มีผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ คน และรักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ซึ่งประเทศไทยก็ถือว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อในระดับที่น้อยมาก และหลายๆประเทศก็ยังคงเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และป้องกันไม่ให้การติดเชื้อของโรคโควิด สิบเก้า มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ และจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็ทำให้เศรษฐกิจของหลายๆประเทศมีความตกต่ำลง และหนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยด้วย จึงส่งผลทำให้การท่องเที่ยวของประเทศไทยได้รับผลกระทบเป็นอย่างหนัก จึงทำให้บริษัทหลายๆสายการบินมีการยกเลิกเที่ยวบินลง โดยจะมีแผนภูมิดังนี้ นี่ก็คือแผนภูมิจำนวนการยกเลิกเที่ยวบิน โดยจะจำแนกตามสายการบิน แผนภูมินี้จะมีสายการบินทั้งหมด สี่ สายการบิน คือสุวรรณภูมิ ดอนเมือง ภูเก็ต และเชียงใหม่ จากแผนภูมินี้จะเห็นได้ชัดว่าสนามบินสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่มีการยกเลิกเที่ยวบินจำนวนมากที่สุด คือ เจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เที่ยวบิน รองลงมาก็จะเป็นสนามบินดอนเมือง คือ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบหก เที่ยวบิน รองลงมาก็จะเป็นสนามบินภูเก็ต คือจำนวน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เที่ยวบิน และสุดท้ายคือสนามบินเชียงใหม่ จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบแปด เที่ยวบิน รวมทั้งหมดมีการยกเลิกเที่ยวบิน หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เที่ยวบิน ซึ่งการยกเลิกเที่ยวบินนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการลดการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่เข้าออกนอกประเทศ และเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มีความเสี่ยงมาก ที่จะก่อให้เกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้มีจำนวนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น หลายๆสายการบินจึงได้มีการยกเลิกเที่ยวบินให้น้อยลง เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้น้อยลงค่ะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ